ล่ายังคักยังแหน่แท้ รถก็สิออกพอแห้งแล้ว ผู้สาวยงเทพมีแต่พวงงามสิมาสะออนยังผู้ซ้ำนี้
โอ้ย
อัน ผู้สาวก็บอกพ่อวันไหนดอกผู้บ่าวก็มีแต่ผู้ละละโอ้โอ้โอ้
โอ้บักฮาเนี่ยมึงว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะ เอามึงเอาอีหยังไปน้ำนี่กระสอบไม่ไงข้างแถม
โอ้ยอันนี้เสียพานาเพอันนี้ของกินของใส่มาเห็นตีเนี่ยมั้ง กูย่านกูหิวข่าวกูกับพวกมาม่ามาถัดตัวเนาะ
โอ้ยมันก็ยืงตัวแตกตัวแตนทนต้นนิวัด
อืมอัน
อีหยังน่ะ
ถืออยู่นี่กะยาสอและถอน
ไม่หยัง
ยาดม
ยาดม
เออ
ยาดมจะได้มาหลอดง่ายคักแท้
ถ้าแท้กูเป็นล้มหลายกูก็สิดมหลายตัวเนาะ
มันบ่แม่นยาดมธรรมดา ยาดม
โอ้ย อ่ามึงเอ้ย
ไปเฝ้าสังล่าอีแม่เถอะรถเขาถาแล้วผู้อื่นเขาถาแล้วเร็วๆ
แม่ บัดนี้หมู่ผมสิไปแล้วเด้อครับ ให้แม่ดูแลสุขภาพร่างกาย ให้แม่ แม่อย่าเฮ็ดแตงานอย่าหมังแตงานข้างหลายแดดฮ้อนๆนะไกแม่พักเมื่อยแน่ทอมมึงก็ซอยแม่เด้อเข้าใจบ่
บ่ต้องเป็นห่วงแม่ดอกลูก แม่เป็นห่วงบักหลานนะกับหมูนั่นล่ะ ไปเหตุการณ์เหตุงาน อย่าอดเขาอดน้ำเด้อลูกเด้อ
ห่วงบ่ห่วงตัวข่อยดูแลตัวข่อยดูแลบ่ต้องห่วงมันดอก
แม่ แม่ขอผูกแขนนะลูกเด้อ ให้ไปดี มีแต่ความสุขความเจริญเหตุงานได้เงินนะลูกเด้อตั้งใจเก็บเงินเก็บทอง หายกวดนี้หายกวดนี้ดีกวดเข่าดีกวดเข่า ขวัญเจ้ามาอยู่ขี้เด้อล่ะ
กูคือคือหอดบ้านกูแท้
อย่าบอกกูจะหายยี่ฮะ แม่ จะบ่ผูกให้ข่อยกับบักอามน้ำตี
เอากระสิผูกให้เบิดสุกคนนั่นล่ะ
มาเร็วเร็วเร็ว
ท่านไปกรุงเทพแล้วๆคอยจีห่อสะพานควายมาฝากเด้อแม่
โอ้ย สะพานควายมันหอปอใดบักฮามึง
กันเด้อลูกเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ
สิเบิ่งแง่งมันดอกแม่มันเป็นคนโง่ขึ้นหยังนี่
มาลูกหลามา ให้อยู่ดีมีแห้งให้หาเงินได้หลายๆเป่ากลับมาหาแม่เด้อลูกเด้อ
บ่ต้องห่วงเด้ออีแม่จะสิเบิ่งแง่งมันดอก
วัด
ฮะ
ฝากนะ
นี่แนวหนักๆกับฝากตะกูบักฮานี่
วัด
รถมาแล้ว
ผมไปเด้อครับแม่ แม่เจ้าดูแลเจ้าของด้วยแม่
เบิ่งแง่งจากของเด้อแม่เด้อ
ตั้งใจเรียนเด้อท็อป มึงอย่าให้ไอผิดหวังเด้อเข้าใจบ่
ดีได้ ตั้งใจเฮ็ดงานเด้อ
ปิม
ไอ้ รักษาเนื้อรักษาตัวเจ้าของดีๆเด้อ ให้เฝ้าขึ้นมาบ้านเฮาเด้อ
ปิม หลังจากที่ไอเฮ็ดงาน เก็บเงินได้แล้ว ไอที่เฝ้ากลับมาเด้อปิม
สองเฮาต้องจากกัน ด้วยเหตุผลทางใจ หากบ่ถึงจุดหมาย เป็นห่วงอ้ายเหลือเกิน ต่อไปนี้อ้ายต้องเดินคนเดียว
นั่งลากกันแล้วนั่งลากกันแล้ว
ทั้งเปลี่ยวอ้ายก็ต้องกล้าเดิน ทุกสุขอ้ายก็ต้องเผชิญ ในวันบ่มีน้องร่วมทาง ฝากดูแลหน่อยเด้อค่ะ
บ่ต้องห่วงดอก
ท็อป มึงดูแลปิมดีๆเด้อ สมกับที่อายเคยดูแลเขามา กูฝากมึงพร้อม